สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมหายไปประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ ช่วงนี้งานยุ่งมากนะครับ ไม่มีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตนะครับ วิธีการต่อใช้งานทามเมอร์ตัวนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนประสบปัญหาเวลาไปต่างจังหวัดเนี่ยครับต้องวานเพื่อนบ้านมาช่วยเปิดไฟหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับ คราวนี้จะไม่ต้องวานให้เพื่อนบ้านมาช่วยเปิดไฟนะครับ หลังจากดูคลิปนี้จบนะครับ ไฟในบ้านเราก็จะติดอัตโนมัติทันทีนะครับ ด้วยเจ้าทามเมอร์ตัวนี้นะครับ เรามาทำความรู้จักกับทามเมอร์ตัวนี้กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นทามเมอร์ดิจิตอลนะครับ รูปร่างของเขาก็จะเป็นเนี่ยครับรูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ่านสำรองของเขานะครับ เผื่อว่าในกรณีไฟดับอะไรพวกนี้ครับทามเมอร์จะหยุดทำงานแต่อันนี้มีถ่านนะครับ เวลาไฟดับทามเมอร์ตัวนี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ ถ่านของเขาก็จะอยู่ที่ 150 มิลลิแอมนะครับ 1.2 โวลต์นะครับ เวลาเพื่อนๆใส่ก็ใส่เข้าไปตรงๆแบบนี้เลยนะครับ ดูว่าซ็อกเก็ตของเขาสวมไปด้านไหนนะครับ เนี่ยครับมันจะเป็นสองขาอยู่ ก็คือเสียบเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็หาไขควงเล็กๆนะครับ มาจิ้มให้เขาลงให้เข้าล็อกนะครับ แค่นี้ทามเมอร์ของเขาก็จะเดินแล้วนะครับ ถึงเราไม่จ่ายไฟเข้าไปนะครับทามเมอร์ตัวนี้ก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะเขามีแบตสำรองนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเก็บแบตสำรองเขาไว้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ใส่ฝาครอบไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้นะครับเพื่อนๆเป็นเวลาปัจจุบันนะครับ เวลาที่เราจะตั้งนะครับ อยู่ด้านในนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ วงนอกนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เป็นเวลาที่เราจะกำหนดให้หลอดไฟใช้งานได้ หลอดไฟติดมอเตอร์สั่งงานมอเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ อันไอวงนอกนี้ก็คือว่าเวลาที่เราจะเปิดไฟนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเวลาปัจจุบันนะครับ แล้วก็3 step ตรงนี้นะครับ ก็คือ off auto on นะครับ off เนี่ยครับก็จะปิดระบบทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าเราจะจ่ายไฟเข้าหรือว่าอะไรยังไงนะครับ ก็จะไม่ติดนะครับ เพราะเราปิดระบบของเขาอยู่นะครับ ส่วน auto นะครับ auto เนี่ยครับเราจะใช้ในสถานะที่เราจ่ายไฟเข้ามายัง S1 แล้วก็ S2 ตัวนี้นะครับ ก็คือ power ของเขานะครับ ส่วน on ก็จะเป็นระบบ manual นะครับ ก็คือว่าเราไม่ต้องสนใจระบบอะไรนะครับ ฉันอยากจะเปิด ฉันก็มากดที่ on ตัวนี้นะครับ แล้วก็ไฟก็จะติดนะครับ มันเป็นระบบอัตโนมัติ ก็คือควบคุมด้วยเรานะครับ เพื่อนๆ เดี๋ยวตั้งมาที่ auto นะครับ เวลาเพื่อนๆต่อใช้งานเนี่ยครับ ฝั่งขาเข้าก็คือฝั่ง Input Power ตรงนี้นะครับ ขานี้นะครับต้องเป็น L นะครับ ขานี้ต้องเป็น neutral นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเขามีไดอะแกรมบอกไว้นะครับ S1 เป็น L นะครับ ต่อมันจะมีหน้าสัมผัสอยู่ข้างในนะครับ S1 เวลาจ่ายไฟเมื่อเวลาทามเมอร์ตั้งเวลาที่เราจะ มันจะถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ มันก็จะจ่ายไฟมายัง L1 ส่วน S2 เนี่ยครับก็คือ neutral มันก็จะถึงอยู่แล้วนะครับสองขานี้ก็จะถึงโดยอัตโนมัติ แต่ ขานี้นะครับกับขานี้จะยังไม่ถึงนะครับ ถ้ายังไม่ถึงเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ ส่วน ตรงนี้นะครับก็คือว่า time set นะครับ pin นะครับ1 1 1 pin เนี่ยครับ1 pin เนี่ยครับมันจะมีค่าเท่ากับ 15 นาทีนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ1 pin นะครับ ช่องหนึ่งก็จะมี4 pin นะครับก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับ15คูณ4นะครับก็คือ 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ1 1 1 pin ก็คือ 15 นาที outside ก็คือ on นะครับเนี่ยครับเวลา เราผลักออกไปแบบนี้นะครับก็คือ outside นะครับก็คือว่าเวลาตรงนี้นะครับผลักไป 4 แท่งนะครับก็เป็นระยะเวลา 1 ชั่วโมงนะครับก็คือกำหนดระยะเวลาก็คือว่า เวลานี้เปิดนะครับก็คือว่าหลอดไฟก็จะติดนะครับส่วน inside นะครับก็คือ ผลักเข้ากลับมาด้านในแบบนี้นะครับก็คือว่าสถานะปิดนะครับเมื่อถึงเวลานะครับเมื่อมันทำงานหมุนมาแบบนี้นะครับเพื่อนๆผมจะหมุนให้ดูนะครับอันนี้ก็คือเปิดแล้วนะครับก็คือตอนนี้สมมุติว่าไฟติดนะครับ เมื่อ เลยเวลาไปนะครับ1ชั่วโมงพอมาอยู่ที่แท่งพินตัวนี้นะครับมันก็จะสั่งให้หลอดไฟดับลงนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ ใช้งานกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับผมทำวัสดุอุปกรณ์มาแล้วนะครับเพื่อเป็นการรวดเร็วกระทัดรัดนะครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะใช้งานเราต้องรู้ก่อนนะครับว่าไฟฝั่งขาเข้าเส้นไหนเป็น L เป็น N นะครับเพื่อนๆที่สำคัญปิดเบรกเกอร์ก่อนทุกครั้งนะครับ เวลาทำงานไฟฟ้าเนี่ยครับจะได้ปลอดภัยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมกำหนดให้น้ำตาลเป็น L นะครับผมก็จะทำการใส่ไปนะครับ ใน ช่อง S1 นะครับเพื่อนๆจากนั้นทำการขันน็อตให้แน่นเลยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่เกิดการอาร์คนะครับ ส่วนสีฟ้าเป็น neutral นะครับ เดี๋ยวนะครับ เราก็ทำการขันขึ้นน็อตขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ สายเข้าไปนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสียบให้เพื่อนๆดูนะครับก็คือว่าอันนี้ผมจะกำหนดเป็นเมนไฟขามานะครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มดูก่อนนะครับว่าฝั่งไหนเป็น L ฝั่งไหนเป็น N นะครับเพื่อนๆ อันนี้นะครับฝั่งนี้เป็น neutral นะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็น L นะครับเพื่อนๆ L ก็คือเส้นสีน้ำตาลนะครับผมก็จะหันไปทางด้านนี้นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือว่า เราจ่ายไฟมายังทามเมอร์แล้วนะครับแล้วเรามาวัดดูนะครับ ฝั่งนี้ต้องเป็น L เท่านั้นนะครับ ต้องมีไฟนะครับ เวลาจิ้ม เห็นไหมครับเพื่อนฝั่งนี้เป็น L นะครับ ฝั่งขาเข้ามีไฟ ส่วนอันนี้เป็น neutral นะครับเพื่อนๆ เมื่อเรากำหนดไฟ power นะครับ ฝั่งขาเข้าเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการปิดสวิตช์ไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็มาทำการต่อนะครับ ก็คือว่าต่อไปยังโหลดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ผมก็ทำขั้ว E27 มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือว่าดูสายนะครับสองช่องติดกันตรงนี้ต้องเป็น neutral เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ผมก็จะใส่ neutral ไปก่อนนะครับ แล้วก็ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่น ฝั่งนี้จะเป็น N นะครับ ก็คือไม่ใช่อันนี้เป็น N นะครับ อันฝั่งนี้เป็น L นะครับ ขออภัยด้วยครับ หลงเลย อันนี้เป็น L นะครับสองช่องนี้จะทำงานก็ต่อเมื่อถึงเวลาที่เรากำหนดกัน เวลาที่เรากำหนดเท่านั้นนะครับ ถ้าไม่ถึงเวลาเนี่ยครับ ไฟจะไม่จ่ายมายังขานี้นะครับ เว้นเสียแต่ว่าเราจะมากด on ด้วยตัวเองนะครับ ก็คือเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการวัดเหมือนเดิมนะครับ ว่าฝั่งไหนเป็น L ฝั่งไหนเป็น N นะครับ เนี่ยครับ แล้วเราก็ทำการใส่หลอดไฟนะครับเพื่อนๆ เราจะมาทำการ test ดูนะครับ อันนี้ผมใช้เป็นหลอดไส้นะครับ หลอดอบลูกไก่นะครับ ดูนะครับเพื่อนๆ อันนี้เราจะปิดไว้ในสถานะ off ก่อนนะครับ แล้วเราก็ทำการจ่ายไฟนะครับ อันนี้ผมเสียบปลั๊กเข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเปิดนะครับ ก็คือว่าไฟนะครับ ตอนนี้เข้ามาเลี้ยงยังคอยของทามเมอร์แล้วนะครับ และผมจะทำการ on นะครับ ก็คือว่า manual ด้วยคนก่อนนะครับ ก็คือถ้าผมเลื่อนมาหลอดไฟตรงนี้ก็จะติดนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือว่าเรา manual ด้วยตัวเองนะครับ แล้วเราก็ปิดนะครับ test ถ้าเรา off แบบนี้มันก็จะไม่ติดนะครับ นี่เวลาเรา on นะครับ ผมจะวัดไฟเพื่อนๆดูนะครับ ว่าฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะจ่ายมายังขานี้นะครับ ก็คือ L มันก็จะต่อถึงกันนะครับ ปิดไว้ก่อนนะครับ จากนั้นเรามาทำการตั้งเวลานะครับเพื่อนๆ อันนี้เหมือนที่ผมเคยบอกไป outside inside outside ก็คือ on นะครับ ก็คือผลักไปด้านนอกนะครับ inside ก็คือผลักไอ้แท่งพินเนี่ยครับมาด้านในนะครับ อันนี้เป็นเวลาปัจจุบันนะครับ ส่วนวงนอกก็จะเป็นเวลาที่เราจะตั้งให้เปิดนะครับ สมมุติว่าตอนนี้นะครับ เวลา เที่ยงตรงนะครับเพื่อนๆ เวลาเที่ยงตรงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมหมุนเลย เอาใหม่นะครับกำหนดเวลาเป็น เที่ยงตรงนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ อันนี้เวลาเที่ยงนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ มันจะมีไอ้ลูกศร mark อยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะชี้ที่ 24 นะครับ ก็คือว่าอันนี้เป็นเที่ยงคืนนะครับ เราตั้งเป็นเที่ยงคืนนะครับ ไม่ใช่เที่ยงนะครับ อันนี้เราตั้งเป็นเที่ยงคืนนะครับ ตรงนี้ก็จะ เป็น 24 นะครับ สมมุติว่าเราตั้งเที่ยงเราก็หมุนไปอีกนะครับ จนกว่าเลข 12 ตัวนี้นะครับ จะมาตรงตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ อันนี้ก็คือว่า 12 ก็คือเที่ยง อันนี้ก็ตรง ก็คือเที่ยง 12 นาฬิกานะครับ แล้วเราจะสั่งให้ไฟเปิดนะครับ ตอนเวลา บ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับเพื่อนๆ เราก็นับไปเลยนะครับ พิน1แท่ง2แท่ง3แท่ง แล้วก็4แท่งนะครับ ก็คือ1ชั่วโมงนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นเวลาที่เราจะให้หลอดไฟตัวนี้ครับทำงานนะครับ แล้วเราก็จะปิดมาอีก1ชั่วโมงนะครับ ก็คือว่าจะเว้นไว้4แท่ง แล้วก็จะมาเปิดทำงานอีกทีตอนบ่ายสามถึงบ่ายสี่นะครับ ก็นับไปนะครับ4แท่ง แท่งละ15นาทีนะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับเรามาทำการ เทสกันเลยดีกว่านะครับ เราก็จะทำการสมมุติว่าเวลาเดินเร็วนะครับ ตอนนี้เราก็ทำการหมุนทามเมอร์นะครับ หมุนตามเข็มนะครับ ห้ามหมุนทวนเข็มนะครับ เราทำการหมุนนะครับ ตอนนี้เวลาเที่ยงพอดีนะครับ เราทำการหมุนนะครับ พอ 13 นาฬิกานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้หลอดไฟก็จะทำงานนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เมื่อ เวลาเดินมาที่บ่ายโมงตรงนะครับ แท่งพินที่เราเอาไซส์ผลักออกไปนะครับ ก็จะทำงานนะครับ จากนั้น เมื่อ เวลาเดินต่อไปเรื่อยๆนะครับ ผมสั่งปิดตอนบ่ายสองนะครับ ถึงบ่ายสามนะครับ เพื่อนๆ เมื่อ ไอ เวลาตรงนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะดับลงนะครับ หลอดไฟก็จะปิดลงนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ มันก็จะปิดแล้วก็ผมก็ตั้งอีกบ่ายสามถึงบ่ายสี่นะครับเพื่อนๆ หลอดไฟก็จะทำงานนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เมื่อถึงบ่ายสี่ถึง5โมงเย็นนะครับ หลอดไฟก็จะดับนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ ว่ามันจะง่ายขึ้นเยอะนะครับ ถ้าเรามีทามเมอร์ตัวนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องวานให้เพื่อนบ้านมาช่วยเปิดไฟนะครับ เวลาไฟดับอะไรพวกนี้ครับ เวลามันก็จะไม่คลาดเคลื่อนนะครับ เพราะว่ามีแบตสำรองนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมครับว่ามันมีประโยชน์นะครับ เจ้าทามเมอร์ตัวนี้นะครับ ผมว่าเพื่อนๆหลายคนหลังจากดูคลิปนี้ก็น่าจะไปหาทามเมอร์มาติด มีแน่นอนนะครับเพื่อนๆ มันจะทำให้เราสะดวกขึ้นแบบ 100% นะครับ จะได้ไม่ต้องมากังวลว่าเราต้องเปิดไฟทิ้งไว้ข้ามวันข้ามคืนนะครับ เพื่อเป็นการประหยัดไฟไปในตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ มาแนะนำนะครับ เผื่อเป็นทางเลือกให้เพื่อนๆคนไหนนำไปปรับใช้นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ คลิปนี้ดีก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตาม ให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ ลากันไปก่อนนะครับ แล้ว มาดูกันว่า EP หน้าจะพาไปทำอะไรอีกนะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีครับ